สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าโครงการ My House นะครับ ที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ก็จะพามาอัปเดตมาดูหน้างานกัน นี่ครับผมหน้างานปัจจุบันก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะมีพื้นยื่นออกมาจากคานนิดนึงนะ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการ ตีไม้แบบอยู่ ทำงานกันท่ามกลางสายฝนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะวาร์ปขึ้นไปข้างบน ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างบนแล้วนะ บนชั้นสองของบ้านหลังนี้ โอเค พามาชมหน้างานกัน นี่ฮะ ทำงานกันท่ามกลางสายฝนเลย นี่ฝนตกอยู่เลยเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม สังเกตจากที่พื้นนี้จะเห็นนะครับว่าฝนตกอยู่ เบาๆนะ ระวังลื่นกันด้วยเด้อ ช่างบอกบอกตัวเองเถอะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแม่นกก่อนแม่นกก็ยังคงทำหน้าที่ของเขานะครับ แม้ทั้งฝนตก จะฟักเมื่อไหร่เนี่ย ฮะ ไหนมีไข่ปะวะ นี่ขนาดเรามาใกล้ขนาดนี้แล้วเขายังไม่ไปไหนเลยนะทุกคน ผมก็เลยมองว่าเขาน่าจะฟักไข่อยู่นะ ไหนไข่อ่ะนี่นะ เขาก็อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ผมจะเทปูน สุดมากเลยคุณ ต้นไม้มีเยอะแยะนะทุกคนดู ต้นไม้มีเยอะแยะไม่ไปอยู่ ดูสิครับ เนี่ย ต้นไม้มีเยอะแยะ นี่มาอยู่ตรงเนี้ย โอ้โห อะไรของคุณ เฮ้ย ปวดหัวเลยฮะ ก็โอเคครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวถึงเวลาเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องย้ายแม่นกนี้ไปที่อื่น หรือว่าอย่างไรก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับ โอเค ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ